เพลิดเพลินเจริญใจ ครั้งที่สองที่ได้เจอกับต้นไม้ชนิดนี้ แต่ไม่แน่ใจนะมันเรียกว่าอะไรไม่รู้ว่ากัญชาแมวหรือเปล่านะ แต่นางก็ชอบมากนะ ดูเพลินๆไงดูเพลินๆงานก็ยังไม่เสร็จ <laughs> ชีวิตมีแต่งาน จะหาเวลาเล่นกับแมวไม่ค่อยได้ ทิ้งภาพน่ารักน่ารักของมารวยไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวตาไปทำงานก่อนเนาะ ปล่อยให้นางแทะลากซะ ให้มีความสุขของนางไป <laughs> สวัสดีค่ะ